วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส ในการพระราชทานเพลิงศพ คุณหญิงศุภวัชร วัชรเสถียร ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคไตวายระยะสุดท้ายเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี คุณหญิงศุภวัชร วัชรเสถียร เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เป็นบุตรีของพระยาธนพิธพิศาล ตง วัชรเสถียร กับหม่อมราชวงศ์สงวน ธนพิธพิศาล วัชรเสถียร เริ่มการศึกษาชั้นต้นที่โรงเรียนขัตติยนารีผดุง และศึกษาต่อระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสวนสุนันทา และโรงเรียนการเรือนพระนคร สำเร็จการศึกษาประกาศนียบัตรการเรือนชั้นสูงการสอนอนุบาลศึกษาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ คุณหญิงศุภวัชรเริ่มทำงานที่โรงเรียนสมทวินในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง จากนั้นได้เป็นครูใหญ่ที่โรงเรียนสมาคมสตรีไทยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสาม ภายหลังได้รับความไว้วางใจให้ปฏิบัติหน้าที่ถวายพระอักษรพระบรมวงศ์ที่โรงเรียนจิตรลดา สอนวิชาคณิตศาสตร์ พุทธศาสนาและศีลธรรม และวิชาหัตถกรรม คุณหญิงศุภวัชร วัชรเสถียรเป็นผู้มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบสูง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเมตตายุติธรรม มีจิตใจโอบอ้อมอารี ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานและลูกศิษย์เสมอมา สอนนักเรียนให้เป็นผู้ที่มีระเบียบ การสอนแต่ละวิชาจะสอดแทรกคุณธรรมเข้าไปในเนื้อหา ให้นักเรียนนั่งสมาธิก่อนเข้าสู่บทเรียนเป็นประจำ หลังเกษียณอายุเมื่ออายุ แปดสิบ ปี มีเพื่อนร่วมงานและนักเรียนจิตรลดา ผลัดเปลี่ยนเยี่ยมดูแลด้วยความรักและกตัญญูอยู่เสมอ